Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
รันบอลต้อนรับคริสต์มาสลุงแซนต้าแจกเงินฟรี ส่งท้ายปีเก่าแจกฟรี ที่ RB88
สวัสดีครับพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ
สวัสดีครับ
Rakball Live ผมวันนี้วันพุธที่ 19 ธันวาคมนะครับผมวันนี้อยู่กับผมครับป๊อกกี้ครับผม
ครับ เอาไปเลยครับ
ครับผมวันนี้มากระฉับกระเฉงมากครับผมเทาพิทัศน์นะครับผมวันนี้มีผลฟุตบอลแล้วก็มีข่าวเยอะมากเลยนะ
อ่า <laughs> อ่า
ต้องรีบๆกันไปนะผมเพราะวันนี้เปิดมาหน้าฟุตบอลนี่โหมีแต่ข่าวที่ต้องอัปเดตให้รู้เลยนะผมเยอะแยะมากเลย
บอลถ้วยบอลถ้วย
ใช่เริ่มที่ผลฟุตบอลดีกว่าเมื่อคืนนี้นะผมก็มีเดเวโพคานะผมหนึ่งคู่ครับก็เป็นทางด้านของเสือใต้ครับไบเยิร์นมิวนิกผมพบกับทางด้านของเอาบวกนะครับผมก็เป็นทางด้านไบเยิร์นมิวนิก ก็เปิดบ้านผมก็เอาชนะไป 2-0 นะครับผมแล้วก็เกมนี้เหลือ 10 คนด้วยก็ทางด้านของริเบรี่นั้นโดนใบแดงไปแต่ก็ยังชนะนะ
ก็ไม่มีปัญหา
2-0 ไม่เป็นปัญหาครับเข้ารอบต่อไปรอบ8ทีมนะครับผมแล้วก็ส่วนคู่อื่นนะครับผมก็มีทางด้านของออฟเฟนบักนะครับผมชนะดูเซดอฟ 2-0 ด้วยกันนะครับผมแล้วก็คาสรูนะครับผมก็แพ้ไฟบวกไป 0-1 นะครับผมแล้วก็ชาเก้ 0-4 ครับแพ้ทางด้านของน้องไมล์ไป 1-2 นะครับผมชาเก้ตอนนี้ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีนะเพิ่งปลดกุนซือด้วย
ใช่
นะครับผมแล้วก็มาที่โคป้าอิตาลีนะครับผมมีด้วยกันคู่ครับวันนี้ก็เป็นทางด้านของงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับผมก็ยังฟอร์มร้อนแรงเหมือนเดิมนะผมก็เอาชนะทางด้านของวาโลน่านะครับผมไป 2-0 ด้วยกันนะผมก็เข้ารอบ8ทีมเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะเรามากันที่ข่าวของเราบ้างนะครับผมวันนี้มีข่าวเยอะมากเลยเอาเริ่มที่อิตาลีไหนๆพูดถึงผลฟุตบอลอิตาลีแล้วเรามาเริ่มที่ข่าวอิตาลีดีกว่านะครับผมก็เป็นข่าวเช้าเช่นเดิมอิตาลีครับสำหรับเรื่องของการล้มบอลนะครับผม
อ่า คดีเด็ด
คดีตลอดครับถ้าเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลล้มบอลนี่ต้องอิตาลีเลย
ต้องอิตาลีอย่างเดียวประเทศอื่นไม่มี
ใช่ผมคดี นี้คือ สืบเนื่องมานานแล้วนะก็มีผลตัดสินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เนื่องจากทางด้านของทีมนาโปลีนะครับผมที่พบกับทางด้านของซามโดเรียนั่นเองผมก็ว่ามีการสืบว่าเนี่ยมีการล้มบอลกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมก็ได้สืบไปสืบมาผมก็ได้
อ่า
มีคำสารภาพนะจากผู้รักษาประตูของนาโปลีเองนะผมนั่นคือทางด้านของ จาเนโรนะครับผมก็ออกมา พูดสารภาพเรียบร้อยว่ามีการล้มบอลจริงแล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมด้วยอะไรด้วยนะก็ศาลทาง อิตาลีก็เลยตัดสินออกมานะครับผมก็มีผลตัดสินดังนี้นะผมก็ทางด้านของนาโปลีนะผมก็จะถูกตัดแต้ม2แต้มนะครับผมแล้วก็โดนปรับทั้งสิ้น 70,000 ยูโรด้วยกันนะครับผมโหถือเยอะนะแล้วก็นอกจากนี้นะครับผมก็ทางด้านนักเตะเองนะครับผมก็โดยทางด้านของจาเนโรเลยครับผู้รักษาประตูครับก็จะโดนแบนทั้งสิ้น3 ปี 3 เดือนด้วยกันนะครับผมโอ้โหอายุอานามก็เยอะแล้วนะ
โอ้ไป นั่งตัดหญ้า
โดน3 ปี 3 เดือนอีกนะครับผมแล้วนอกนั้นยังมีอีกครับก็คือทางด้านของเปาโลคานาวาโรกองหลังนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทางด้านของจานลูก้า ควาร่านะครับผมสองคนนี้จะโดนแบนคนละ6 เดือนนะครับผมถือว่าเป็นโทษที่ใหญ่หลวงเหมือนกันนะครับผม
โอ้ก็ไปนั่งกินข้าวพักผ่อน ไม่ต้องทำอะไรละ
ครับผม แต่ยังไงก็ตามนะผมทีมนาโปลีเองนะครับผมก็ ถูกตัดสินลงมาตอนนี้ก็คือหล่นมาอยู่อันดับ 5 ของตารางเลยนะโดนตัดไป2 แต้มแต่ก็นาโปลีเองก็กลับ
สองแต้มนี้ก็ส่งผลมากเลย
ใช่ก็จะยื่นอุทธรณ์นะเตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์ให้ถึงที่สุดนะผมว่ายังไงก็เขาก็ไม่ยอมนะผมอุทธรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะเขาบอกว่าถ้าเรื่องแต้มก็ยังดีขอให้แต้มเท่าเดิมเหมือนกัน
ใช่ ขอเรื่องแต้มก่อนเถอะเอา
นักเตะค่อยว่ากันนะครับผมเพราะนักเตะคงจะอุทธรณ์ยากอ่ะนะแต่เรื่องแต้มไม่ค่อยว่าคืออาจจะเหลือแต้มหนึ่งก็ได้อ่ะยังไงก็ว่ากันไปนะครับผมอันนี้คือผลใหญ่ของอิตาลีนะครับผมแล้วก็มาที่นักเตะอิตาลีคนหนึ่งดีกว่าเมื่อวานนี้นะผมเพิ่งประกาศอำลาจากทีมยูเว่ไปเรียบร้อยนะครับผมนั่นคือทางของลูซิโอนะครับประกาศหลังผมก็ไม่ค่อยได้ลงกับยูเว่นะล่าสุดครับเจ้าตัวก็ได้ที่ใหม่เรียบร้อยแล้ว
ใช่นักเตะก็ อ่า ย้ายมาก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่
เพิ่งประกาศแยกทางไปไม่กี่วันเอง
เอาไปไหนละ
กลับบ้านเก่าครับไม่ใช่ตายนะ
<laughs>
ไปถือว่าไปอยู่เซาเปาโลบ้านเก่าแล้วผมทีมในลีกบราซิลนะครับผมก็กลับไปอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เซ็นกับเซาเปาโลก็ฟรีเอเย่นด้วยนะครับผมค่าตัวฟรีนะครับผมก็เจ้าประกาศเซ็นเรียบร้อยนะครับผมก็ดีแล้วล่ะนะกลับไปเล่นในทีมในถิ่นบ้านเก่าเพราะว่า
อ่า เดี๋ยวละ
เหมาะสมที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับผม
ใช่ ก็คงจะได้ลงเรื่อยๆนะ
พูดถึงนักเตะเก่าๆบ้านเก่ามีคนหนึ่งนะครับผมนะคนนี้ โหเห็นข่าวตกใจเขาหายไปไหนมานานแล้วเขาก็โมโหจนได้นะผมอายุอานามก็เยอะแล้วครับสำหรับทางด้านของจูนินโญ่ถ้าใครเคยจำได้ครับก็อยู่สมัยลียงตั้งแต่สมัย
อ่า
ตั้งของเจราร์อูริเย่คุมนะตอนนั้นนะผมเจ้าตัวนี้คือแบบฟรีคิกเด็ดที่จริงๆนะฟรีคิกนี่ได้เรื่องจริงสุดยอดมาก
ก็รู้สึกจะไปอยู่แถว UAE อ่ะอยู่
นะครับผมหายไปอยู่นานบางคนก็นึกว่าแขวนสตั๊ดไปแล้วเจ้าตัวยังไม่แขวนอายุอานาม37
แถวนั้น หายไปนาน
ปีแล้วก็ตามผมล่าสุดนะครับผมก็ทางด้านของเรดบูลนะครับผมทีมจากทางด้านของลีกอเมริกาที่อองลีอยู่อะไรนะครับผมก็เซ็นสัญญามาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม
อ่า ทิงแดงกระทิงแดง
แต่ว่าเจ้าตัวอายุ37แล้วผมแต่ก็ยังเชื่อมั่นนะว่าทีเด็ดฟรีคิกอะไรเอ่ยก็ยังช่วยในทีมได้
ก็เอาเหมือนเบ็คแฮมไงอ่ะอายุเยอะแล้วก็ยังเด็ดอยู่
ใช่นะครับผมของพวกนี้นะมันสู้ได้อยู่แล้วแต่ถ้ามาเล่นในพรีเมียร์คงสู้ไม่ได้โดนเตะกรอบแน่นะครับผมยังไงก็ร่วมทัพเรดบูลที่เรียบร้อยแล้วผมถือว่าได้อะไรตัวสำคัญมาก็มาร่วมงานกับอูริเย่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับณตอนนี้
อ่า ไม่ไหวละ อ่า
แล้วก็มาที่อีกข่าวหนึ่งนะครับผมวันนี้เป็นข่าวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็อดีตกุนซืออันนี้เห็นแล้วก็เสียดาย
โอ้เด็กเชลซีเศร้าเลย
เศร้ากันนะครับโดยเฉพาะโรมันเห็นแล้วคงจะเศร้ากันไป
โอ้ แต่เจ้าของคงไม่เศร้า
จริงเหรอ นะครับผมก็ทางด้านของโรเบโตมาติโอนะครับผมก็อดีตกุนซือเชลซีแล้วก็อดีตนักเตะของเชลซีผู้ที่ประสบความสำเร็จพาเชลซีคว้า2แชมป์FA ครับแล้วก็แชมเปี้ยนลีกเป็นสมัยแรกด้วยครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็เมื่อวานนี้ผมก็รับรางวัลนะผมผู้
อ่าใช่
จัดการทีมยอดเยี่ยมนะผมที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมก็ได้มอบรางวัลนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเขาก็กล่าวชื่นชมดีใจนะครับผมก็ขอบคุณเชลซีตามภาษานะครับผม
อ่าตามสเต็ป
นะผม
อ่า
ก็นะใครเห็นภาพนี้แล้วก็นะมาติโอนะครับผมก็ยังเสียดายอยู่นะผมยังไงถ้าจะไล่เขาออกยังไงก็ให้เขาคุมไว้นั่นไปก่อนนะยังไงก็เจ้าตัวก็ยังปลื้มนะครับผมก็ที่
ไม่อย่างน้อย จบฤดูกาลก่อนก็ได้
มีวันดีๆกับเชลซีกับทีมที่เขาเกิดขึ้นมาจากทีมนี้แล้วเขาก็พาทีมนี้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงเขาก็ยังเป็นตำนานของเชลซีที่แฟนเชลซีจริงๆไม่เคยลืมเขาแน่นอน
ใช่ อ่า
นะครับผมสิ่งที่จะลืมก็คือลาฟากับเตาเลสนั่นแหละ ลืมไปซะ <laughs> นะครับผม ต่อไปข่าวคุณบ้างครับผมวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
อ่า ก็ของผมก็ข่าว ก็เริ่มมาที่ข่าวของแดงเขา เขาว่าเอลิเก้เป็นเกย์จริงป่ะ
อ๋อ โอ้ยเป็นไงไม่จริงเอริเก้ก็ทางด้านของใครไปทวิตข้อความไว้นะ
อ่า อ่าไม่จริงครับไม่จริง ก็เป็นทางด้านซูโซ่กองกลางดาวรุ่งอ่ะไปทวีตไว้
อืม อืม
ก็ ทวีตไว้แกล้งเล่นๆแหละไปไปมาก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย
อืม อ่า
เข้าหู FA
อ้าว
สั่งปรับเลยทีนี้
อ้าวเป็นเรื่องใหญ่โตซะอย่างนั้นนะครับผม
อ่า FA ก็ปรับไป10,000 ปอนด์ก็
อืม
500,000 บาทอ่า
นะครับผมก็คือทางด้านเอริเก้เองก็บอกว่าก็ออกมาพูดเหมือนกันนะว่าปรับทางด้านของซูโซ่ทำไมเพราะว่าเขาก็รู้จักดีตรงนี้ว่าเหมือนการแหย่เล่นกัน
อ่า ใช่ก็ เหมือนอย่าเล่นกันต่างฝ่ายต่างแย่
เขาก็งงเหมือนว่า FA ทำไมคิดเป็นใหญ่โตก็อาจจะเหมือนแบบต้องสร้างภาพไงให้ตัวเองสินะโอ้เรื่องเพศที่ 3อะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ อ่า เรื่องเพศเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องเหยียดผิวเนี่ยมันต้อง
ประมาณนี้
ควบคุมไว้
เพราะว่าทางด้านเอริเก้เองก็ผู้ชายเตือนแล้วว่าตอนนี้ภรรยาก็ท้องอยู่ด้วยนะเตรียมที่จะคลอดลูกก็ด้วย
ใช่
นะยังไงก็นะเป็นเรื่องเล่นๆขำๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โต
อ่า แต่ มันก็นะมันในสื่อสังคมออนไลน์
ใช่โอ้โหมีคนจับจ้อง
แค่โพสต์ยังไม่ถึงนาทีอ่ะไปแล้วทั่วโลก
ใช่ ทุกคนจับจ้องมากในสื่ออังกฤษนี่นะสุดยอดจริงๆนะครับผม
ใช่ มันไวสื่อออนไลน์
ได้ ต่อไปครับข่าวต่อไปเอ่ย
ต่อมาก็ข่าวของแมนยู
เป็นข่าวดีใช่ไหมครับ
ก็ไม่ถึงกับข่าวดีนะเป็นข่าว ลายนิด
อุ้ยร้องไห้เลยแฟนยูร้องไห้หมดเลยอ่านข่าวนี้ร้องไห้แล้วก็ปากนี่หัวเราะเห็น32ซี่เลยฟัน
ๆ ร้องไห้หรือเสียใจหรือดีใจ
ไม่รู้ <laughs> นะ
ก็เป็นทางด้านริโอเฟอร์ดินานด์นะกองหลังของแมนยูก็บอกว่า
ก็ ครับผม
ปีหน้าเนี่ยอาจจะย้ายทีม
อืม
เพราะสัญญาเนี่ยก็เหลือกับทีมอีก18 เดือน
อืม
มันก็ จะ
ใกล้จะหมด
ต่อไม่ต่อมันก็ลุ่มๆดอนๆอ่ะ
เพราะว่าทางสโมสรก็ไม่ยื่นมาใหม่ด้วย
ใช่
<laughs> เงียบ
ยังเงียบอยู่
อ่า
ก็มีข่าวว่าจะอาจจะไปสหรัฐหรือไม่ก็แถบตะวันออกกลาง
อืมไปค้าแข้งในแถวนู้นเขาคงว่าจะเต็มอิ่มแล้วล่ะ
ใช่
แต่เขาบอกว่าเขาก็จะตัดสินใจทีตอนเนี่ยแข่งจบสิ้นฤดูกาลเอ้ยสิ้นปีนี้ที่ว่ามีแข่งแมตช์ฮาริโหดเนี่ย3-4
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจบสิ้นปีนี้ก่อน
แมตช์ติดเนี่ยเขาคงตัดสินใจอีกทีนึงนะครับผมว่า
ก็หลังปีใหม่แหละ
นะเจ้าตัวก็คงอาจจะไปนะครับผมเพราะว่าให้รุ่นน้องๆขึ้นมาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ
ก็ให้คริสมอลลิงให้
แมนยูมีกองหลังแน่นๆอีกเยอะปึก อีวงอีแวนขึ้นมา
อีแวนราฟาเอลนะ
ใช่พวกนี้กองหลังแน่นไม่ค่อยเสียประตูเท่าไหร่
กองหลังแน่นปึ๊กอ่ะ
แน่นมาก ครับผม
แล้วก็ไปข้ามกันที่ ลาลิกาสเปนก็เป็นข่าวดีของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา
ครับ โอ้ อันนี้ก็กักมากเลย
อันนี้ไม่ต้องคิดถึงใครครับ
สัญญาเก่ายังไม่หมดเลย กักจริงๆนะครับผม
เพราะยังไงมันคือต่างดาวนะมันคือต่างดาวมันก็ต้องต่
นะครับผม ใช่
อไปเรื่อยๆล่าสุดก็ต่อสัญญากับเมสซี่ออกไปถึงปี 2018
ใช่สัญญาเก่ายังไม่หมดต่ออีก
สัญญาเก่าถึงปี 2016 ก็ต่อออกไปอีก2ปี
ถึง2018นะเดี๋ยวพอถึง2016อีกปุ๊บก็ต่ออีก2ปีถึง2020ต่อไปเรื่อย
ใช่ เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยถ้าฟอร์มดีก็ขยายออกไปอีกปี2ปีออกไปอีกไปเรื่อยๆ
ๆเขาอยู่เนี่ยแหละ
ที่ก็จับต่างดาวแล้วโลกจะแตกแล้ว
เอาใช่อีก2 วันโลกแตกกันนะคุณ
ไอ้วันที่21ใช่ป่ะ
นี่2 วันโลกแตกกันนะคุณต้องเตรียมตัวนะ
ใช่21 โลกแตก ไอ้วัน21ประชุมรัฐสภาด้วยนะ
อ๋อ
โลกแตกพอดี
ผมว่าแตกที่รัฐสภาแหละ อุ้ย นะครับผมนี่ต้องดูกันนะครับผมแล้ว
ก็แล้วก็มีอีก2คนก็คือกาเลตซูโยกับ ซาบี้ มีข่าวว่าจะต่อออกไปอีกถึงปี 2016
โอ้ คือพูดง่ายว่าน้อยคนมากนะจากบาร์ซ่าที่จะย้ายนอกจากแก่ฟอร์มร่วงมากสุดๆอ่ะถึงจะปล่อยอาจจะครั้งอาจจะปล่อยคือปล่อยยืมอาจจะไม่ค่อยขายหรอกนะน้อยคนยิ่งเป็นเด็กของบาร์ซ่าปั้นขึ้นมาเอง
ยิ่งเด็กบาซ่าแล้วเก็บไว้
ยาก ก็คือปล่อยอย่างบาร์ซ่าเนี่ยอย่างปล่อยโรเมอูมาก็มี เขาเรียกว่ามีข้อเสนอแบบว่าถ้าผมจะซื้อก็ต้องให้ผมเป็นทีมแรกประมาณนี้ก็คือกักไว้แหละปล่อยไปหาประสบการณ์
ก็มีการ์ดไว้อีก
<laughs> ถ้าผมจะเอากลับผมเอากลับนะอะไรประมาณ
ก็เหมือนนะเหมือนให้ยืมอ่ะเหมือนให้ยืม
ประมาณนั้นเพราะเด็กเขาเก่งทุกคนทีมบาร์ซ่านี่เป็น academy ที่สุดยอดนะครับผม มาที่ข่าวฟุตบอลไทยบ้างนะครับผมอันนี้ก็แน่นอนนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับราชบุรีมิตรผลนะครับผมก็ล่าสุดครับก็ประกาศแต่งตั้งคนเดิมครับเสี่ยปุ๊กนะครับผมธนวัฒน์นะครับผมนิติการจนานะครับผมก็มานั่งแท่นผู้จัดการทีมราชบุรีมิตรผลเช่นเดิมนะครับผมหลังจากที่มีข่าวว่าโดนปลดไป
ไปข่าวต่อไป
เรียบร้อยนะครับผมก็ล่าสุดครับก็ไปพูดไปคุยเรียบร้อยนะผมก็เจ้าตัวได้กลับมาแฟนราชบุรีก็ happy กันทุกคนนะครับผมก็ทำให้ทางด้านของนายบุญลือนะครับผมประธานคนใหม่นะนายบุญลือประเสริฐโสภาผมประธานคนใหม่ของราชบุรีนั้นก็ลาออกไปเลยนะครับผมก็ยินดีลาออกไปนะครับผมเพราะว่าตอนแรกมีข่าวว่าคุณบุญลือเข้ามาแล้วก็สั่งปลดเตะฟุกไง
อ่า อ๋อ
แล้วก็คุยไปคุยมาอะไรนะฟุกก็นะคือใต้น้ำไงนะ
อ่า พอกลับมาก็เลย
ประมาณนี้ ใช่ก็
ลาออกไป
เพราะว่าเสี่ยฟุกนั้นผลงานดีนะผมก็ตอนนี้ผมก็หุ้นส่วนทั้งหมดนะครับผมที่เคยเป็นของทางของราชบุรีนะผมนะตอนนี้ผมก็โอนให้กับเสี่ยฟุกหมดแล้วนะทุกหุ้นส่วนนะผมก็เป็นผู้บริหารคนใหม่เลยนะเต็มที่จะทำอะไรก็ได้เต็มที่เลยและตอนนี้ครับเสี่ยฟุกก็กำลังเล็งหาประธานสโมสรคนใหม่ขึ้นมาแทน
อ่า
นะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผม
ก็เป็นข่าวดี
ใช่ครับของทางด้าน ราชบุรีมีผลนะครับเพราะว่าไทยพรีเมียร์ลีกก็มีนานี้ก็จะเปิดแล้วนะเจ้าตัวก็ทุกอย่างได้ลงเอยนะแล้วก็ทีมก็จะได้กลับมาซุ่มมาซ้อมนะครับผมว่าไทยพรีเมียร์ลีก
อืม นักเตะก็ได้มีกำลังลงกำลังใจ
ใช่นะครับผมอ่ะวันนี้ก็หมดสิ้นนะครับสำหรับข่าวคราววันนี้นะแล้วก็มาที่ปิดท้ายที่โปรแกรมครับวันนี้อย่าลืมครับ 1 ทุ่มตรงนะครับซูซูกิครับรอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับผมก็สิงคโปร์พบไทยนะผมช่อง 7 ไทยก็
สนามหญ้าเทียม
ใช่สนามหญ้าเทียมนะครับผมเราก็สู้ได้เต็มที่อยู่แล้วนะของเราบอกอาจจะมีปัญหาเรื่องสนามหญ้าเทียมแต่ก็
ใช่
เต็มที่เต็มสูบครับชุดเดิมนะครับดัสกรก็ได้ลงนะแล้วก็เต็มสูบแบบทุกคนมุ้ยหน้าเป้านะครับผม
อ่ากองหน้าธีรศิลป์
ใช่นะครับผมยังไงก็ช่วยเชียร์กันนะครับผมวันนี้1 ทุ่มตรงทีมชาติไทยนะครับผมแล้วก็มีโคปาอิตาลีผม3 ทุ่มครับลาซิโอพบเซียนานะครับผมแล้วก็5 ทุ่มครึ่งครับอูดิเนเซ่พบฟิออเรนติน่าครับแล้วก็ตี 3ครับนาโปลีพบโบโลญญาครับทรูสปอร์ต3ถ่ายทอดสดหมดเลยก็มีโค CFA โพคา1คู่ครับตี 2 ครึ่งดอร์ทมุนด์พบฮันโนเวอร์ก็ช่อง 7ถ่ายนะครับผมแล้วก็มีแคปิตอลวันครับตี 2:15ครับเชลซีกับลีดนะผมช่อง 9 กับ GMM Sport 1นะครับถ่ายนะผมอย่าลืมก็ติดตามชมได้นะครับผมตาม
อ่า
ที่ตารางนี้เลยนะครับผมอ่ะยังไงวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะผมสุดท้ายนี้เช่นเดิมผมขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ
อ่ะ
RB88 ผมลุ้นเกมกีฬาผ่านมือถือต้อง RB88 นะครับผมในวันนี้พบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ
แล้วก็
Rakball Live สวัสดีครับ
ไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.